ล่าสุดเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัสพร้อมคณะ เดินทางมาถึงที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เนื่องจากในเวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้ จะแถลงจุดยืนต่อพรรคพลังประชารัฐ ผู้สื่อข่าวถามว่าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐจะยังมีโควต้าเดิมหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า ท่านให้กลับมาคุย และมาเคลียร์กันเองก่อนไม่มีประเด็นอะไร ผู้สื่อข่าวถามต่อถึงจุดยืนของร้อยเอกธรรมนัสต่อพรรคพลังประชารัฐ ภายหลังจากที่มีกระแสข่าวร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า ตามที่ตนได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อเช้านี้ ผู้สื่อข่าวถามว่าจะกลับไปเหยียบพรรคพลังประชารัฐอีกหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า ตนมีปัญหาบ่อยแล้วสำหรับเรื่องปัญหาการเมืองน้ำเน่าเบื่อพอแล้ว ผู้สื่อข่าวถามต่อว่า หากบิ๊กป้อมต่อสายจะว่าอย่างไร ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า ตนไม่ได้รับโทรศัพท์ใคร เมื่อถามว่าช่วงบ่ายจะมีการแถลงจุดยืนตามรายงานข่าวหรือไม่นั้น ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า วันนี้สองพี่น้องมารวมตัวเพื่อให้กำลังใจกันเท่านั้นเอง ส่วนใครจะพูดอะไรค่อยว่ากัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็มากันหมด ยกเว้นบางคนที่มาไม่ทันเนื่องจากอยู่ต่างจังหวัด สสทั้ง สามสิบเก้า ท่านเขารักกันอยู่ด้วยกันไม่มีอะไร เขาแค่อยากเป็นรัฐบาลแต่ในเมื่อพรรคมีปัญหา ก็ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งทุกอย่างชัดเจนตั้งแต่ตนพูดแล้ว เมื่อถามต่อว่าในวันนี้พลเอกประวิตรจะประชุมที่พรรคพลังประชารัฐเช่นเดียวกัน ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า ตนไม่ทราบ ตนขอไม่ยุ่งเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมของพรรคอีก ตนขออยู่ในที่ของตน ขอให้ชีวิตตัวเองมีความสุขบ้าง เหนื่อยมามากพอแล้ว ส่วนจะร่วมรัฐบาลหรือไม่นั้นตนไม่ใช่ผู้ตัดสินใจ แกนนำจะตั้งรัฐบาลต้องเป็นผู้ตัดสินใจ ถ้าอยู่แบบนี้ใครเขาจะไปเอา เมื่อถามว่าจะมีการรวมตัวเรียกร้องให้พรรคขับออกหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรค มีแต่คนโทรมาพลังประชารัฐเลิกโทรได้แล้ว ไม่ต้องโทรมาแล้ว ผมตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ที่ผมควรจะอยู่ ผมพอแล้วหกปีไม่ฝากถึงใครทั้งนั้น เราอยู่กับความสงบดีกว่า เดี๋ยวจะไปไหว้พระแล้ว ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวทิ้งท้าย ผู้สื่อข่าวถามทิ้งท้ายว่าเมนูมื้อเที่ยงวันนี้เป็นอะไร ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า มีเกาเหลาแต่ตนไม่กิน